สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักพบกับผมคุณปู่บ้านสวนชลิดานะครับ ตอนวันนี้ผมจะมาตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ เอาพวกกิ่งแขนงย่อยต่างๆออกนะครับ หลักเพื่อให้ให้ต้นเนี่ยโปร่งนะครับลมถ่ายเทได้ดีนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีแสงแดดส่องลงถึงโคนได้ดีนะครับถ้าใบมากเกินไปก็ไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ที่ดีนักนะครับ เพราะนั้นผมจะไว้ใบประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะฮะ โดยกิ่งหนึ่งเนี่ยผมจะตัดแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับเล็มทิ้งซะสองส่วนเหลือไว้หนึ่งส่วนครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะตัดแต่งยังไงบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับกิ่งนี้นะครับ นะครับกิ่งนี้ นะครับเห็นไหมฮะแขนง แขนงต่างๆแตกมาเยอะเกินไปนะครับผม ผมจะตัดมาถึงตรงนี้นะครับตัดมาถึงตรงนี้นะครับที่เหลือนี่ไปจนยันโคนเลยนะครับผมก็จะตัดทิ้งหมดนะครับ หนึ่ง ไม่เป็นการ แย่งปุ๋ยเอาไปไปเลี้ยง ใบพวกนี้สมดนะครับเราตัดทิ้งซะเพื่อให้เขาสะสมอาหารไว้นะครับและพอหลังจากนี้นะครับพอหมดใกล้หมดฝนแล้วเขาก็เตรียมจะออกดอกแล้วครับ นี่ครับ ครับ กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้ครับคือสามตัวอย่างที่ให้เห็นนะครับเพราะว่า เพื่อจะเตรียมให้ ตาดอกเนี่ยออกนะครับตามนี้นะครับออกไปนะครับผม ไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ที่ใช้การตัดแต่งแบบนี้นะครับ เอาไปใช้กับ ไม้ผลชนิดอื่นๆได้เช่นกันครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ